بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطاهرين أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาปราณีจากเอวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบกับนักเรียนทุกคน อัลฮัมดุลิลละห์ครับ วันนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่นักเรียนได้มาเจอกับคุณครูบอบอในระบบของการเรียนแบบออนไลน์ วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องของวิชาเตาฮีดต่อจากครั้งที่แล้ว วิชาเตาฮีดก็คือวิชาที่ยึดมั่นในจิตใจที่เรายึดมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าเราจะยึดมั่นอย่างไร วิชาเตาฮีดนั้น ถ้าเกิดว่ามีคนหนึ่งคนใดมาถามเราว่า วิชาเตาฮีดนั้นมีกี่ประเภทแล้วก็อะไรบ้าง นักเรียนตอบกันเลยครับว่าวิชาเตาฮีดนั้นมีอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่ง ก็คืออีหม่าน แบบสรุป นะครับอีหม่านนั้นมีสองประเภทคืออีหม่านแบบสรุป สองอีหม่านเชิงสาระ มีสองประเภทนะครับ ถ้าเกิดว่ามีผู้หนึ่งผู้ใดมาถามอีกว่าอีหม่านแบบเชิงสรุปนั้น มี กี่ประการแล้วก็อะไรบ้าง อีหม่านเชิงสรุปนั้นก็มีสองประการเช่นเดียวกัน นะครับ ประการที่หนึ่งก็คือเชื่อมั่น และศรัทธาในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกล่าวก็คือเชื่อมั่นในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน กุรอานพูดสิ่งใดนั้นเราต้องเชื่อมั่นนั่นคือประการที่หนึ่งของการเชื่อมั่นแบบสรุป ข้อที่สองก็เชื่อมั่น ของรอซูล หรืออัลหะดีษรอซูลได้กระทำรอซูลได้กล่าวเอาไว้เราก็เชื่อมั่น นั่นคือศรัทธาแบบเชิงสรุปประการที่สอง สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการศรัทธาแบบสรุปนั้นก็คือศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน และศรัทธาต่อรอซูล อัลหะดีษที่รอซูลได้ประพฤติได้ปฏิบัติให้เราได้ปฏิบัติตามนั่นเรียกว่าการศรัทธาแบบสรุปส่วนการศรัทธาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีคนมาถามว่าการศรัทธาแบบขยายความหรือว่าเชิงสาระนั้นมีอะไรบ้าง ก็คือการศรัทธา รุกนอีมาน6ประการ ซึ่งได้แก่ข้อที่หนึ่ง เชื่อมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นพระเจ้าของเรา นะครับ ข้อที่สองการศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะห์ บรรดามาลาอิกะห์ก็คือเจ้าหน้าที่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ทรงสร้างให้มาปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็มาลาอิกะห์นั้นเป็นอย่างไรเราจะได้เรียนกันใน เรื่องต่อๆไปนะครับเอาเพราะว่าเราศรัทธาในบรรดามาลาอิกะห์ว่าบรรดามาลาอิกะห์เนี่ยมีจริงเป็นเจ้าหน้าที่ของอัลลอฮ์ประการที่สามศรัทธาต่อคัมภีร์ของพระองค์ โดยเฉพาะพวกเรานั้นเราศรัทธาในคัมภีร์อัลกุรอาน ของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาประกาศศาสนาในคัมภีร์อัลกุรอาน เราก็ศรัทธาในบรรดาคัมภีร์ถึงแม้ว่าบรรดาคัมภีร์นั้นอาจจะมีก่อนจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเราก็ศรัทธานั่นคือแนวทางของศาสนาอิสลาม ประการที่สี่ เราศรัทธาต่อบรรดารอซูล รอซูลของเราก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้ประกาศศาสนาได้นำโองการจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาสู่พวกเราว่าสิ่งใดที่มุสลิมนั้นจะต้องกระทำ และสิ่งใดมุสลิมนั้นกระทำไม่ได้ให้ละเว้น รอซูลก็มาประกาศนั่นคือเราศรัทธาต่อบรรดารอซูลถึงแม้ว่าจะเป็นรอซูลองค์ก่อนๆก็ตามตั้งแต่สมัยท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเป็นต้นมา ประการต่อมาเราประกาศศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ ศรัทธาอย่างไรในวันอาคิเราะห์เราศรัทธาว่าในวันอาคิเราะห์นั้นมีจริง และเราจะต้องถูกสอบสวน ในวันอาคิเราะห์ว่าเรานั้นได้กระทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงใช้ หรือว่าเราได้ละทิ้งในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามหรือเปล่า วันอาคิเราะห์เป็นวันที่จะต้องสะสางเป็นวันที่จะต้องมีการ แทน นะครับอัลลอฮ์จะตอบแทนและอัลลอฮ์ก็บอกว่ามาลิกียามิดดีนอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์นั้นมีเป็นผู้ทรงอำนาจเด็ดขาดแห่งวันตอบแทนตัดสิน ต่อมา ข้อที่6เราศรัทธาว่าอันความดีและความชั่วนั้น มันมาจากอัลลอฮ์ทั้งสิ้น นะครับอัลลอฮ์ทรงได้สร้างทั้งความดีและก็ความชั่ว มนุษย์ก็มีสิทธิ มีหน้าที่ที่จะใช้สติปัญญานั้นได้เลือกกระทำ พวกเราก็เลือกที่กระทำความดีในศาสนาอิสลามทำอย่างไรเราก็ศึกษาหาความรู้นะครับจากบรรดา ความรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตหรือว่าชั้นเรียนแต่วันนี้เราเรียนรู้กันในเรื่องของระบบออนไลน์ก่อนว่าการศรัทธาต่ออัลลอฮ์นั้นข้อที่6คือ เขาศรัทธาว่าการกำหนดความดีและความชั่วนั้นมาจากพระองค์ทั้งสิ้น มนุษย์นั้นมีสิทธิ์ที่จะเลือกเฟ้นและเลือกแล้วก็ประพฤติในปฏิบัติในสิ่งที่เราคิดว่าสิ่งนี้อัลลอฮ์ทรงใช้เราก็กระทำสิ่งนี้อัลลอฮ์ทรงห้ามเราก็ไม่กระทำการกระทำนั้นให้เรากระทำด้วยกับใจที่บริสุทธิ์หรือเรียกว่าอิคลาสคือบริสุทธิ์ใจไม่มีใครบังคับเราถึงเวลาเรา จะทำความดีนั้นเช่นสมมติยกตัวอย่างว่าได้เวลาละหมาดแล้ว เราก็ชวนคุณพ่อคุณแม่ ชวนคนในบ้านมาละหมาดพร้อมๆกัน เราจะได้เป็นอุมมะห์เป็นประชากรของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราจะได้พบกับสวรรค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างรอเอาไว้พวกเรารอเราไปเข้าในวันนั้นขอให้เรายึดมั่นในหลักการของศาสนาและประพฤติปฏิบัติตามที่เราได้เรียนรู้กันสำหรับวันนี้เราก็ ต้องขอคุณครูก็จะต้องขอเอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคำต่อไปป.1 เนี่ยเราจะค่อยๆนะครับนักเรียนก็ค่อยๆเรียนรู้ข้อสำคัญนะครับละหมาดเมื่อได้เวลาชวนคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับขอให้นักเรียนเรียนอย่างมีความสุขครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์